สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้ในหน่วยกลางวันกลางคืนค่ะ โดยเรื่องราวที่เราจะได้เรียนรู้ในเรื่องแรกนะคะ คือเรื่องของลักษณะของดวงอาทิตย์ค่ะ ก่อนอื่นคุณครู pukpik อยากจะทบทวนความรู้เดิมของนักเรียนนะคะ ว่านักเรียนของคุณครูรู้จักดวงอาทิตย์หรือเปล่า แล้วเราจะพบเจอดวงอาทิตย์ที่ไหนบ้าง ไหนเด็กๆ ลองมองดูสิคะว่าดวงอาทิตย์อยู่ไหน ใช่แล้วค่ะ ดวงอาทิตย์จะอยู่บนท้องฟ้า แต่เด็กๆ อย่ามองด้วยตาเปล่านะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะปวดตาได้ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เรื่องลักษณะของดวงอาทิตย์กันเลย ดวงอาทิตย์มีลักษณะอย่างไร เด็กๆ ลองทายคุณครูดูสิคะ ว่าดวงอาทิตย์เป็นสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม หรือวงกลม แล้วดวงอาทิตย์มีสีอะไรนะ เป็นสีฟ้า สีชมพู สีม่วง สีเขียว สีสายรุ้งหรือเปล่า หรือว่าเป็นสีแดงสีส้มกันแน่คะ ใช่แล้วค่ะ ดวงอาทิตย์มีลักษณะกลม สีแดงออกส้มนิดหน่อย โดยคำศัพท์ของคำว่าพระอาทิตย์ในภาษาอังกฤษจะประกอบไปด้วยตัว S U N sun sun หรือดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ เวลากลางวันคือเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้น จะทำให้เกิดแสงสว่าง มองเห็นสิ่งต่างๆ ได้ชัดเจนเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องพึ่งแสงไฟเลยนะ อีกทั้งในเวลากลางวันยังร้อนมากๆ เลยใช่ไหมคะ และเวลาที่สิ้นสุดกลางวันก็คือเมื่อพระอาทิตย์ตกดินนั่นเองค่ะ ท้องฟ้าจากสีสว่างก็จะมืดลง และอย่างที่คุณครู pukpik ได้แนะนำนักเรียนไปก่อนหน้านี้ว่า เราไม่ควรจะมองดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่า เพราะว่าอะไรใครทราบบ้างคะ นั่นก็เพราะว่าพระอาทิตย์หรือดวงอาทิตย์มีพลังงานที่สูง มีความร้อนมากๆ และสว่างมากเลยค่ะ ถ้าหากเรามองด้วยตาเปล่า อาจจะทำให้จอประสาทตาไหม้ได้นะคะ ซึ่งอันตรายมากๆ และอาจจะส่งผลร้ายแรงอย่างที่เราคาดไม่ถึงเลยนั่นก็คือ อาจจะทำให้เราตาบอดได้เลยค่ะ และเรื่องราวที่เราได้เรียนในวันนี้คือเรื่องราวในช่วงเวลากลางวันค่ะ นั่นก็คือเรื่องราวของดวงอาทิตย์นะคะ แล้วในวันพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของลักษณะของดวงจันทร์หรือพระจันทร์นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคืนนี้เด็กๆ อย่าลืมแอบมองดูดวงจันทร์ด้วยนะคะ พรุ่งนี้เราจะได้มาเรียนรู้ด้วยกัน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ